ปล่อยมาแล้วครับ เดิน ซักผ้าตากครับผมเลยก็ปล่อยให้แมว ออกมาเล่น มากินนมแม่ เที่ยงแล้วได้กินเวลากินนมแม่แล้ว ไม่ต้องกลัวลูก ตอนนี้ที่จะกินนมแม่ก็มีสไลเดอร์ แล้วก็ ข้าวปุ้น ตัวลายๆข้าวปุ้น นี่แม่เขายายส้มยายส้มชื่อยายส้ม ไอ้นี่โชกุน ใจแอดนี่ใจแอด โชกุน เล่นลายน้ำไม่เอา นมแม่อิ่มแล้ว เดี๋ยวอิ่มแล้วเข้าเล่นพักหนึ่งแล้วก็เอาเข้าแล้ว แอบแอบแอบ แจ๊ะแจ๊ะ แจ๊ะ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  สไลเดอร์กินไม่เลิกเลยกินไม่เลิกเลย